ถ้าพูดถึงสิ่งแปลกประหลาดที่เคยเกิดขึ้นในโลกใบนี้ มีทั้งสถานที่และสัตว์ประหลาดที่เคยเกิดขึ้น นับไม่น้อยเลยทีเดียวที่ถูกบันทึกไว้ แต่มีอีกหลายสิ่งหลายอย่างที่แม้แต่ปัจจุบันนี้ก็ยังคงหาคำตอบเกี่ยวกับมันไม่ได้ วันนี้ Boy เล่าเรื่องได้รวบรวมมาให้แล้ว ไปเชิญชมกันได้เลยครับ อันดับที่ 1 หลุมประหลาดกลางไร่ข้าวโพดที่ประเทศอังกฤษ โดยหลุมประหลาดกลางไร่ข้าวโพดนี้ถูกค้นพบครั้งแรกในปี 1678 ที่ประเทศอังกฤษ ต่อมาได้มีการค้นพบทั่วยุโรปรวมถึงในประเทศอังกฤษไม่น้อยกว่า 10,000 ครั้ง และปัจจุบันนี้ก็ยังคงหาคำตอบกับมันที่แน่ชัดไม่ได้ว่ามันเกิดขึ้นจากฝีมือมนุษย์ หรือเป็นแขกนอกโลกโดยไม่ได้รับเชิญ แต่ปัจจุบันนี้ก็ได้มีทฤษฎีมาตั้งหลายคำถามเลยทีเดียวว่ามันเป็นเพราะธรรมชาติหรือเป็นเพราะสิ่งลี้ลับกันแน่ อันดับที่ 2 ตั๊กแตนเจ็ดสี หรืออีกชื่อหนึ่งคือกั้งหลากสี ทุกคนอาจจะเห็นสีสันอันสวยงาม แต่หารู้ไหมว่าอันตรายถึงชีวิตอยู่ใกล้คุณแค่เอื้อม ถึงแม้ว่าพวกมันมีความอันตรายและความน่ากลัวแฝงอยู่ในตัว แต่หารู้ไหมว่าพวกมันก็มีเหลืออยู่น้อยแล้วในโลกใบนี้ ข้อมูลเปิดเผยว่าถึงแม้พวกมันจะมีสีสันที่สวยและแปลกตา แต่พวกมันถูกค้นพบในโลกใบนี้น้อยมากๆ โดยทุกคนจะค้นพบพวกมันในโซนประเทศลาตินอเมริกาเท่านั้น แต่แอดมินว่าถ้าแอดมินเจอแอดมินขอไม่แตะดีกว่า อันดับ 3 งูไม่มีตา งูไม่มีตานี้เพิ่งถูกค้นพบหมาดๆร้อนๆเมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมานั่นเอง เนื่องด้วยรูปทรงอันแปลกประหลาด เป็นงูที่ไม่มีเกล็ดแถมไม่มีตาอีกด้วย ตอนแรกผมคิดว่ามันคือปลาไหล โดยนักวิทยาศาสตร์ค้นพบมันที่แม่น้ำมาเดลา โดยพบทั้งหมด 6 ตัว ถึงแม้ว่ารูปร่างของมันจะดูเหมือนงู แต่หารู้ไหมว่าพวกมันไม่ใช่งู พวกมันเป็นสัตว์ครึ่งน้ำ เหมือนกับซาลาแมนเดอร์และกบ ดังนั้นพวกมันจึงเป็นสัตว์ครึ่งน้ำที่ดูแปลกประหลาดมากที่สุดเลยทีเดียว อันดับที่ 4 ฉลามกอบลิน โดยฉลามพวกนี้นั้น มันมีชีวิตอยู่มากว่า100 กว่าล้านปีก่อนแล้ว โดยพวกมันอาศัยอยู่ในทะเลน้ำลึก โดยข้ามมหาสมุทรแปซิฟิกกินยาวไปถึงมหาสมุทรแอตแลนติก และกินยาวไปถึงมหาสมุทรอินเดียตอนใต้ด้วยเช่นกัน โดยพบพวกมันครั้งแรกที่ประเทศญี่ปุ่น โดยพวกมันแตกต่างจากปลาฉลามตัวอื่นโดยที่บริเวณข้างๆคอรอบข้างจะไม่มีครีบมากนัก แต่จะมีจมูกแหลมออกมาบริเวณหน้าผาก เชื่อกันว่ามันจะใช้ในการหาเหยื่อนั่นเอง และโดยจมูกแหลมๆบนหน้าผากของมัน เชื่อกันว่าเอาไว้ส่งสัญญาณ เพื่อรู้ตำแหน่งของศัตรูที่มันจะโจมตีอีกด้วย ว่าศัตรูนั้นอยู่บริเวณตรงไหน และเมื่อมันเจอศัตรูอย่างเต็มจากจมูกของมัน มันจะโจมตีเหยื่อโดยไม่คาดคิดเลยทันที ความร้ายกาจของพวกมันและความแปลกประหลาดของพวกมันยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้ และสำหรับความคิดของเพื่อนๆ เมื่อเพื่อนๆเจอพวกมันตัวเป็นๆ เพื่อนๆจะขอมันมาเซลฟี่ หรือเพื่อนๆจะรีบออกห่างจากมันทันที ขอความเห็นกันด้วยนะครับ อันดับที่ 5 ค้างคาวปากแดงกุหลาบ เพื่อนๆทุกคนคงเห็นปากของมันแล้ว น่าจุมพิตเลยใช่ไหมล่ะครับ แต่เดี๋ยวก่อน รู้หรือไม่ว่ามันมีพิษสงที่ร้ายแรงแค่ไหน โดยชื่อเต็มๆของมันคือปลาค้างคาวปากแดงกุหลาบนั่นเอง เพื่อนๆอาจจะสงสัยว่ารูปร่างของมันเนี่ยอาจจะดูไม่เหมือนปลาสักเท่าไหร่ โดยริมฝีปากของมันที่อวบอิ่มเหมือนเนบวีนิวยอร์ก แต่นักวิทยาศาสตร์ได้ confirm แล้วว่ามันคือตระกูลปลา ที่อาศัยอยู่ในบริเวณแถบทะเลคอสตาริกานั่นเองครับ และนอกเหนือจากริมฝีปากของมันที่อวบอิ่ม มันยังมีอาวุธที่ใช้แทนขา ก็คือครีบใต้ท้องนั่นเองที่ใช้ในการเคลื่อนย้ายไปหาเหยื่อต่างๆ บริเวณใต้ท้องทะเลนั่นเองครับ อันดับที่ 6 เม่นเทเรส ด้วยลำตัวของมันลวดลายสีเหลืองแถบดำ โดยวิธีการหาคู่ในช่วงฤดูการผสมพันธุ์ของพวกมัน โดยการทำให้ขนของพวกมันนั้นเสียดสีกันจนมีเสียงเพื่อเรียกคู่ให้มาผสมพันธุ์ และมันอาศัยอยู่ในหมู่เกาะมาดากัสการ์ แต่เดี๋ยวก่อน เมื่อทุกคนรู้ว่ามันอาศัยอยู่ในหมู่เกาะมาดากัสการ์ ใช่ว่าทุกคนจะเสียค่าเครื่องบินแล้วเนี่ยจะไปเจอกับพวกมันได้ตัวเป็นๆ เพราะมีโอกาสเป็นไปได้น้อยมากๆที่จะเจอตัวพวกมันอย่างเป็นๆ เพราะพวกมันจะอยู่ในป่าลึกแถบหมู่เกาะมาดาสกัสการ์ และถ้าคุณเสียเงินเพื่ออยากไปเจอพวกมันแบบตัวเป็นๆเนี่ย คุณอาจจะคว้าน้ำเหลวและเสียตังค์โดยไม่ใช่เหตุก็เป็นได้ครับ อันดับที่ 7 Blue Dragon โดยสัตว์ประเภทนี้นั้นถูกจัดให้อยู่ในประเภททากใต้ทะเล ซึ่งความสามารถพิเศษของมันนอกเหนือจากรูปร่างของพวกมันเนี่ย มันยังสามารถลอยตัวอยู่บนผิวน้ำได้นานอีกด้วย ด้วยวิธีการของพวกมันคือการพองถุงกระเพาะอาหาร เพื่อลอยตัวอยู่บนผิวน้ำเพื่อดักจับเหยื่อ เหยื่อนั้นไม่สามารถมองเห็นพวกมันได้ เพราะพวกมันนั้นมีลำตัวและสีสันที่กลมกลืนไปกับธรรมชาติน้ำ ทำให้เหยื่อยากต่อการระวังอย่างยิ่งเลยทีเดียวครับ อันดับที่ 8 มดแพนด้า ถึงแม้ว่าชื่อของมันจะคือมด แต่พวกมันไม่ใช่มดแต่อย่างใด พวกมันเป็นตัวต่อชนิดหนึ่งในประเทศชิลี เห็นพวกมันตัวเล็กแบบนี้แต่พิษสงของมันเกินตัวจริงๆ พวกมันมีฉายาว่า มดผู้ฆ่ายักษ์ตัวเป็นๆ โดยพิษของมันนั้นร้ายแรงกว่าอสรพิษบางชนิดซะอีก หากน้องๆไปเจอเนี่ยห้ามเอามือไปบี้เหมือนที่บี้มดที่บ้านเด็ดขาด อันดับที่ 9 Pink Pearl Dogfish โดยเจ้าตัวนี้นั้นพวกมันอาศัยอยู่ในทะเลน้ำลึกของมหาสมุทรแปซิฟิก และหลังจากที่พวกมันหายสาบสูญไปนาน มีการค้นพบพวกมันอีกครั้งในปีค.ศ. 1986 ที่มหาสมุทรแปซิฟิก ใกล้กับญี่ปุ่นและไต้หวันนั่นเอง อันดับที่ 10 ฮูล่า กบจิ๋วผู้สูญพันธุ์ โดยกบสายพันธุ์หายากชนิดนี้ ถูกนักวิจัยค้นพบว่าสาบสูญไปแล้วในปี 2011 ซึ่งพบมันซ่อนตัวอยู่ในโพรงหญ้า และปัจจุบันนี้กบตัวนี้ไม่ถูกการค้นพบอีกเลยหลังจากปี 2011 เป็นต้นมา จึงทำให้ทราบได้ว่ากบชนิดนี้อาจจะสูญพันธุ์อย่างเต็มรูปแบบแล้ว จบลงไปแล้วกับเรื่องราวทั้งหมดที่ผมเอามาฝากให้กับทุกคนในวันนี้ เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับสิ่งที่ยังหาคำตอบไม่ได้ รวมถึงสัตว์ที่สูญพันธุ์ไปแล้ว รวมถึงสิ่งที่เรากำลังจะค้นพบในอนาคตอันใกล้อีกด้วย หากเพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับคลิปนี้ก็สามารถคอมเมนต์บอกกล่าวกันได้เลย สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ